สวัสดีนะฮะท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มกันแล้วนะฮะ ก็เกือบ3 ทุ่มพวกเราก็ยังคงรอ นะครับ
ลุงจิมอยู่
รอคนที่กำลังจะมานอนเฝ้าทุ่งนา นะกำลังเดินทางนะฮะ เอ้า
ก็รออยู่นะคะเรารอ
พวกเจ้าถ่ายอะไรกันเนี่ย
ลืมเลยไม่ได้ถ่าย
ทายเจ้านี่แหละนี่ยัง
ฮะ
เมื่อกี้พี่ลืมเลยของนายพี่
ทายกับทายโลด
stop ไว้อะ
อะไรเหรอ
ยังไม่พอ8เลยลืม
โอ้
ไม่ให้มันครบ
ไปไหนแล้วนะ
ก็นั่งรอนะคะ
ก็นั่งรอคนที่จะมานอนเฝ้าเนาะ นะเราก็น่ารักมากทุกคนน่ารักนะอันนั่นน่ะหาวแล้วนะนั่นน่ะ สามหาว โอ้โห พี่มานายากลับบ้านนอนแล้วบ่
ฮะจะไปฝากช่องมานาสตอรี่ให้คนกด้ติดตามเยอะๆ
โอ
ฝากด้วยนะครับมานาสตอรี่ครับยังไม่ถึง 50,000 sub
เขาไปเทหน้าดูดินี่
ยังไม่ถึงแสน sub นะ
เขาไปเก็บเห็ดเห็ดเต็มหมดพลาน
อ๋อฝากไปกดเลิกตามเหรอ
พี่มนา พี่ยังไม่กลับบ้านเลยแต่ว่า
เขาจะไปฝากช่อง
อ้าวไว้ จะไปฝากช่อง
เขาไม่ฝากไปแล้วกัน
ไม่ฝาก ไม่ใช่จะให้พี่มนาพูดตามในนั่นไงพอดีพี่อัดในตะกี้มัน
เห็ดออกเยอะเห็ดปวกน่ะ ขอบคุณนะคะ
แบบว่าไม่ได้หิวข้าวไงแต่ที่เขาจะบอกว่า
คุณโพธิสวัสดีค่ะคุณขวัญใจ ค่ะ
หิว
เอา
คลิป
นี่นะ
โอ้สัญญาณบอก
แต่พอดีพี่
เอ้า
ได้
สัญญาณหายบอก
ทีมงานเฝ้าบ้านของเราใน FC ทุกท่าน
เขากำลังคุยอยู่ได้อารมณ์
นี่นะครับ ทีมเฝ้าบ้านของเราก็ยังคง นะเฝ้าบ้าน เฝ้าทุ่งหนองนานะครับ ก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้อง YouTube ของเราที่มีให้กันเนาะ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเห็นถึงความสามัคคี นะครับ พวกเราคุยกันว่าวันนี้นะครับ มันปกติเวลานี้ผมก็จะกลับบ้านนอนแล้วล่ะใน FC เพราะว่า ปกติเวลานี้ผมก็เข้าบ้านนอนเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับ คนที่นอนเฝ้านะไปกกอกนะพวกเราก็เลยคุยกันว่า งั้นเอาอย่างนี้เราจะมาอยู่ร่วมกันนะครับ เราจะมาอยู่รวมกันจนกว่า นะลุงพันธุ์แล้วก็ลุงจิมมานะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีกันที่พวกเราคุยกันแล้วก็โอเค พวกเราจะอยู่เฝ้า นะตอนนี้ก็เกือบ3 ทุ่มแล้วนะ เราก็ยังไม่มีใครกลับนะ FC เราก็ยังอยู่ นะเฝ้าบ้านนะครับน่ารักมากทุกคนนะยอมใจเลยนะครับผม